นี่เป็น ตัวเมียของปาดนะฮะที่มาวางไข่นะ วางไข่ที่อ่างบัว อันนี้วางไข่เสร็จแล้ว ตัวผู้ไปแล้วเนี่ย ปกติตัวผู้จะต้องอยู่บนหลังตัวเมียเพื่อที่จะ ปล่อยน้ำเชื้อมาผสมนะฮะ แต่ตอนนี้มันวางไข่เสร็จแล้วเรามาเจอช้าไปนิดนึง ตัวผู้ก็ไปแล้วเหลือแต่ตัวเมียที่ยังมีหลักฐานชัดว่าอันนี้คือตัวเมียที่ ปล่อย วอร์ดเราเรียกว่าวอร์ดนะวอร์ดข้างในนี่ก็จะไข่เอาไว้ข้างใน พอถึงเวลาสัก 3-4 วัน ก็จะเป็น ไข่ก็จะฟักเป็นลูกออสนะฮะลูกออสก็จะลงไปในน้ำนั่นนะฮะ ถ้าดู เสร็จแล้วเธอก็ไปแล้วนั่น อันนี้คือปาดบ้านฮะ ปาดบ้านเจอได้ทั่วไปครับ ในนี้นี่จะมีลูกออสอยู่ ถ้าดูดีๆในนี้ก็จะมีลูกออสของปาดอยู่ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาหายใจในนี้จะมี ลองดูนะครับ ไปดูปาดบ้านอีกครั้งหนึ่งนุ่น ปาดบ้านปาดบ้านนี่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยระวังนะเวลามันฉี่ใส่ตาแล้วตาบอดเลยนะอันนี้ไม่จริงนะครับ ก็เป็นแค่น้ำธรรมดาแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้มีพิษเป็นสัตว์ที่น่ารักไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะฮะปาดนี่ลักษณะเด่นของมันก็คือว่าตรงปลายนิ้วของมันเนี่ยฮะเป็นปุ่มที่ แผ่ออกไปนะฮะที่ต่างจากกบนะฮะ ลักษณะให้ดูที่ปลายนิ้วนะฮะของปาด ตัวเมียก็จะใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ อันนี้ก็คือปาดบ้านครับ